สวัสดีสวีดัสครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี เอฟ ซี ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ และสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศเหมือนเดิมให้กำลังใจทุกท่านที่ไปอยู่ทางประเทศและทำงานต่างประเทศ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กำลังใจช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดด้วยดีเสมอมาครับพี่น้องสำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนำประเด็นดีๆสิ่งดีๆมาฝากมาต่อพี่น้องเฮาคือเก่าตามสไตล์ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดวันนี้อาจสิลงคลิปคำจังน้อยเพราะเพราะว่าเฮาแต่แล้วเวียกภารกิจเลิกเลี่ยนคำพี่น้องสำหรับพรุ่งนี้ครับหลายๆท่าน เม้นมาถามมาสอบถามมาหลายๆท่านสอบถามมาว่าหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดจะเดินทางไปร่วมงานบ้านหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรือไม่ ผมขออนุญาตพูดตรงนี้ประกาศตรงนี้เลยว่านี่คือความตั้งใจสูงสุด นี่คือความตั้งใจของผมตั้งใจไว้แล้วว่าผมต้องการที่จะไปร่วมงานหลาน้อยพรุ่งนี้ครับ ผมล่าบ่ได้บ่เป็นหยังนั่นไม่ใช่ปัญหานั่นไม่ใช่อุปสรรคผมเลิกเรียนสี่โมงครึ่งโดยประมาณผมก็เลิกเรียนเสร็จปุ๊บผมก็สิเดินทางไปซื้อตั๋วเครื่องบินครับไปขึ้นได้เวลาใดสำใดก็สิไปถึงดึกถึงหยังผมก็บ่ซีเรียสเพราะหนึ่งผมตั้งใจผมบอกแล้วว่าหนึ่งผมตั้งใจว่าจะไปอยู่แล้วจะช้าจะเร็วอะไรก็ช่างผมตั้งใจและนี่คือความพยายามของผมสูงสุดแล้วผมอยากไปทำไมผมถึงตั้งใจหนึ่งนี่แหละคือการตั้งใจและความพยายามความรักความเมตตาที่เรามีให้แก่หลาน้อยทำไมถึงบอกว่าความรักความเมตตาเราถึงต้องอยากไปอยากไปร่วมหนึ่งการสร้างร่วมบุญกับหลาน้อยมันเป็นความสุขส่วนตัวหลายๆท่านได้ร่วมก็มีความสุขสองผมมองเห็นผมนั่งดูคลิปเหมือนกับท่านหลายๆท่านนี่แหละ ทุกคนร่วมบุญโอนมาลัยหลายๆอย่างครับทุกคนแสดงออกนี่คือ เอฟ ซี หลาน้อยความรักความเมตตาที่คนมอบหัวใจให้แก่หลาน้อยไม่ว่าจะเป็นโอนมาไล่ซื้อบัตร หลายๆเหตุการณ์ครับที่ผมนั่งเบิงมื้อนี้มีโอกาสผมก็เปิดเบิงอาจสิติดเวียกที่ยังมีโอกาสปุ๊บเปิดเบิงเปิดเบิงผมเห็นแล้วผมมีความสุข ความสุขอย่างไรความสุขที่ทุกท่านมอบให้แก่หลาน้อยบ่ว่าจะเป็นเนี่ยแหละเขาเรียกกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตหลาน้อยมองเห็นครับทุกบาททุกสตางค์ทุกสิ่งทุกอย่างที่โอนไปร่วมหรือหลายๆท่าน นำสิ่งนั้นสิ่งนี้ไปร่วมบุญบ่ว่าจะเป็นผลไม้หมอนก็ดีหลายๆท่านที่ไปร่วมหลาน้อยผมนั่งเบิงผมก็มีความสุขนั่นคือกำลังใจในคนของคนทำงานหลาน้อย ทำบุญครั้งนี้เห็นพ่อแม่ เอฟ ซี หลายๆท่านร่วมบุญเข้าไปหลาน้อยก็เป็นความสุขความตั้งใจ มันเป็นความรู้สึกที่ว่าหนึ่งเราทำอะไรเสร็จมีคนมาสนับสนุนมีคนมาร่วมบุญเราก็มีความสุขเด็กนี่คือความสุขที่หลาน้อยมองเห็นว่า เอฟ ซี ทุกท่านไม่ได้ทอดทิ้งหลาน้อย เอฟ ซี ทุกท่านยังรักยังเมตตาหลาน้อยในฐานะผมคนหนึ่งที่ประกาศออกช่องตลอดว่าผมนี่คือ เอฟ ซี หลาน้อยนี่คือคนที่มีหัวใจให้แก่หลาน้อยและเป็นช่องที่สนับสนุนหลาน้อยด้วยดีเสมอมา ถามว่าผมต้องไปไหม ใจผมพูดแล้วไม่เกี่ยวกับหน้าที่คือหัวใจล้วนๆที่ผมต้องการที่จะไป ผมบอกแต่แรกแล้วมีโอกาสผมจะไป ตอนแรกก็นึกว่าสิลาได้ก็จะสิได้ซื้อตั๋วออกไปแต่เว้นก็ลาบ่ได้ก็บ่เป็นหยังนั่นคือหน้าที่ก็ต้องทำไปก่อนส่วนการเดินทางเลิกเรียนค่อยไปซื้อตั๋วได้ตอนใดราคาส่ำใดก็สร้างบ่ได้จองมันอาจสิแพงจังหน่อยก็บ่เป็นหยังซื้อสดไปสดเลยเฮาบ่ซีเรียสนั่นว่าครับพี่น้องนี่คือขอให้เฮาตั้งใจไว้ก่อนความตั้งใจความพยายามที่เราต้องการที่จะไป อุปสรรคไม่ใช่เรื่องสำคัญ ความตั้งใจคือสูงสุดครับผมผมเห็นแล้วผมบอกแล้วว่าหลายๆท่านมีความพยายามมีหลายๆท่านมีความตั้งใจหลายๆท่านอยู่ไกลแห้งก็โอนมาไล่ไปร่วมโอน ร่วมทำบุญกับหลาน้อยผมพยายามผมตั้งใจอยากไปด้วยตัวเองผมก็จะไปถึงช้าผมบ่ซีเรียสตอนแรกผมซีเรียสอยู่เด้คิดมากอยู่ว่าเฮ้ย เราไปช้าจะมีปัญหาอะไรไหมเราไปช้าจะเป็นอะไรไหม นี่คือความคิดส่วนตัว แต่ณตอนนี้ไม่คิดแล้วคือเราขอให้เราได้ไป จะช้าจะเร็วขอให้มีความตั้งใจที่จะไป หัวใจเราไปด้วยหัวใจครับ ก่อนที่ผมสิมาอัดคลิปนี่ผมก็นั่งเบิงไลฟ์สดพ่ออาชิตะผมมีความสุขนะพระอาจารย์ท่านทำเต็มที่ลุยเต็มที่ทุกคนมาเต็มที่นะผมเห็นความสุขคือทุกคนมาสู้เต็มที่นี่แหละครับคำว่าประกาศออกไปแล้วว่านี่คือหัวใจของ เอฟ ซี หลาน้อยที่รักหลาน้อยขนาดไหนเต็มใจขนาดไหนทุกคนมาด้วยใจทำด้วยหัวใจความรักล้วนๆครับผมมองเห็นว่าพระอาจารย์บุญหนุนหรือหลวงลุง ที่วัดหนองคูเพิ่นลุยเต็มที่เด้ นี่คืองานใหญ่นี่คือลูกศิษย์หลวงปู่หลวงลุงที่ดูแลเด็กคนนี้มา หลวงลุงเต็มที่ ครอบครัวหลาน้อยเต็มที่ทุกคนเต็มที่ผมเชื่อเลยว่า งานคืนนี้โอ้พรุ่งนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน ท่านใดบ่ไปเจ้าเสียใจแน่นอนเพราะผมเคยไปร่วมงานครั้งหนึ่งแล้วตั้งแต่ยกช่อฟ้าก็ดีนี่แหละคือความสุดยอดแม้กระทั่งร่วมบุญร่วมกุศลในการสร้างซื้ออุปกรณ์เตียงแก่ผู้ป่วยติดเตียงหลายๆอย่างเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่ผมเคยไปร่วมหลวงลุงลุยเต็มที่งานนี้เต็มที่ เอฟ ซี ทั่วประเทศทั่วไทยขนหมอนขนผลไม้คนนั้นคนนี้มาซอยกันนี่คือความสุดยอดผู้ไกลก็ไปซอยงานผู้ไกลก็โอนมาไล่ซอยกันนี่คือความสุดยอดที่ผมเห็นแล้วมีความสุข เราในฐานะ เอฟ ซี คนหนึ่งมองเห็นทุกคนลุยเต็มที่ผมก็อยากไปผมห่าวเด้เป็นหยังคือวางสาห่าวอยากไปเพราะอยากไปร่วมอยากไปช่วยเพราะเห็นพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศ เอฟ ซี หลาน้อยทั่วประเทศทั่วไทยตั้งใจดีมาก มันเป็นความสุขนะ ผมเชื่อเลยว่าหลายๆท่านอยากไปถ้ามีโอกาส ผมถามว่าอุปสรรคใหญ่ไหมใหญ่แต่ผมตั้งใจแล้วไง ผมว่าถือว่าอุปสรรคเป็นสำคัญตอนแรกก็คิดเหมือนผมพูดแต่แต่แรกแล้วว่าเฮ้ยเราไปถึงช้าจะเป็นอะไรบ่เป็นหยังครับไปลงเครื่องซาจังน้อยลงเครื่องมากกับสตาร์ทรถขับมาจากอุบลมาฮอดศรีสะเกษก็สิหกสิบเกือบเจ็ดสิบโลละฮอดบ้านลาน้อยก็บ่เป็นหยังบ่ซีเรียสไปฮอดซ้ำใดกับตอนนั้นไปร่วมตอนใดกับตอนนั้นนี่คือความตั้งใจขอให้ตั้งใจดีครับคิดดีทำดีลุยเต็มที่นี่คือพลังของหลาน้อยพลังของ เอฟ ซี หลาน้อยผมเชื่อเลยทุกคนก็คิดเหมือนผมแต่ผมความตั้งใจดีนี่แหละผมพยายามว่าเฮ้ยเราอย่าคิดว่าเป็นอุปสรรคผมก็ต้องการไป นี่แหละหลาย ๆ ท่านถามมาผมไปไหม วันนี้ผมประกาศแล้วว่าผมตั้งใจและผมก็จะไปให้ได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อให้เครื่องบินเต็ม สมมติผมก็สินั่งรถทัวร์ไปฮอดตีสามตีสี่ผมก็สิไปบ่ซีเรียสครับพรุ่งนี้ตั้งใจอยู่แล้วว่าจะไปก็คือไป กลางคืนบ่ท่านก็ไปแห่ตอนเช้าก็ได้ นี่คือความสุดยอด นี่คือความตั้งใจ ผมบ่สนผมลุยเต็มที่ อยากไปคือไปนี่แหละ ไม่มีอะไรหักห้ามผมอยู่หรอก นี่คือหัวใจที่เรามอบให้ นี่คือความตั้งใจสูงสุด ผมเชื่อเลยว่าพรุ่งนี้ผมไปถึงเดี๋ยวจะลงคลิปลงช่องให้ทุกท่านดูว่าผมถึงแล้วนะ เพราะส่วนมากถ้าผมตั้งใจไปผมไปถึงแล้ว ผมก็จะถ่ายคลิปลงว่าเฮ้ยเนี่ยหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมาถึงแล้วนะ ขอขอบคุณกำลังใจทุกท่านที่เม้นมา ผมเชื่อเลยว่าหลังจากทุกท่านได้ฟังสิ่งที่ผมพูด ได้ฟังคลิปที่ผมลงในวันนี้หลายๆท่านก็ต้องเม้นให้กำลังใจผมเข้าใจสิ่งนี้ แต่ขอบอกตรงนี้ว่าไม่ได้ไปเพื่อเอาหน้า เพราะตามหลักแล้วคือเลิกค่ำสี่โมงครึ่งกว่าจะแต่งตัวอะไรเสร็จกว่าจะเดินทางไปขึ้นเครื่องก็ห้าหกโมงแล้วครับแม่นบอกครับนี่คือแต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ไหมและอีกอย่างหนึ่งเราไม่ได้จองตั๋วไว้ ถ้าจองไว้ราคาจะถูกกว่าซื้อสดเนาะแต่ผมคิดว่าน่าจะซื้อสดเพราะว่าผมเวลาไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเผื่อเขา late ล่ะ ไปฮอดห้าโมงจังสี่นะแม่นบ่ทุกอย่างมันไม่แน่ไม่แน่นอน ผมก็เลยคิดว่าเออยังไงก็ต้องไป ถ้าเต็มผมก็ต้องไปรถทัวร์ก็ได้บ่เป็นอย่างสู้ลุยเต็มที่นี่คือคนที่รักหลาน้อย นี่คือความตั้งใจสูงสุด และประกาศตรงนี้เลยว่าขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมบุญกับหลาน้อยไป และดีใจทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเห็นภาพเหตุการณ์ ไม่ว่าจะคลิปพอกันใช้เอาลงหลาย ๆ คนเอาลง ผมมีความสุขที่ทุกคนร่วมมือกัน สู้เพื่อหลาน้อย รักหลาน้อยกำลังใจครับ สุดท้ายท้ายสุดละครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กำลังใจช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดด้วยดีเสมอมา ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปครับ สวัสดีครับ